จังหวัดหนองบัวลำภู โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดหนองบัวลำภู กิจกรรมพัฒนาและยกระดับเส้นทางท่องเที่ยว วิถีแพรพรรณลุ่มภู เชื่อมโยงพืชสวนโลก เสนอสกู๊ปพิเศษ เส้นทางท่องเที่ยว ธรรมะ ธรรมชาติ เส้นทางที่ 2 คุณผู้ชมคะ ทริปนี้เราตื่นเช้ากันสักหน่อย เราจะไปรับวันใหม่กันที่จุดชมวิวสถานีภูซาง ถ้าวันไหนอากาศเย็นในช่วงเช้าเราจะได้เห็นทะเลหมอกกันด้วยนะคะไหว้พระยามเช้ากันที่วัดสิริธรรมิกาวาสจากนั้นมาต่อกันที่ชุมชนบ้านคลองเจริญ ที่อำเภอสุวรรณคูหา เขาขึ้นชื่อเรื่องของกาแฟโรบัสต้าคุณภาพเยี่ยม วันนี้เราได้ลองชิมกาแฟคั่วบดร้อนๆจากไร่กาแฟแม่แดงค่ะ เดินทางเหนื่อยๆแนะนำว่าให้มาแวะทานข้าวเติมพลังกันที่แพดงสวรรค์ ชุมชนบ้านสระแก้ว ใครที่ชอบทานปลาตัวใหญ่ๆ ปลาเผา ปลาลุยสวน ปลาส้ม ต้มยำปลา ที่นี่มีครบเลยค่ะ ปั่นแพออกไปรับลมเย็นๆ กลางหนองน้ำ บอกเลยว่าฟินสุดๆ เด่นสกาวถ้ำเอราวัณถ้าไม่ได้ไปเที่ยว ตามคำขวัญประจำจังหวัดก็เหมือนเรามาไม่ถึง เบิร์นแครี่ ตามวิถีธรรมชาติกับบันไดกว่า 600 ขั้นสักการะพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ดื่มด่ำกับถ้ำโบราณ ผสานกับวิวยามเย็นสวยๆจากยอดเขาก็นับว่าคุ้มทีเดียวนะคะไหว้พระทำบุญรับวันใหม่ วันนี้เรามากันที่วัดภูผายาว นอกจากพระพุทธรูปบนเนินเขาที่โดดเด่นแล้วบอกเลยค่ะ ว่าที่เนี่ยมีจุดชมวิว แล้วก็จุดถ่ายรูปเช็คอินสวยๆมากมายเลยทีเดียว ถ้าใครมีแรงเหลือมาไต่ขึ้นเขากันต่อได้ที่ชุมชนบ้านภูผาเจาะค่ะ รับขันหมากเบงไปสักการะพระพุทธรูปประจำชุมชน ก่อนจะกลับอย่าลืมแวะช็อปสินค้าท้องถิ่น บอกเลยว่าตะกร้าสานจากเส้นพลาสติกที่นี่สวยงามมากๆค่ะ อีกหนึ่งที่ที่โดดเด่นไม่แพ้กันนั่นก็คือวิชาลัยโคกหนองนา ผักผ้า นาวัง ที่นี่นักท่องเที่ยวสามารถเดินชมแปลงผักเกษตรแบบผสมผสาน เก็บผลผลิตมาปรุงอาหารทานเองได้ค่ะ ให้อาหารปลาชมสาธิตการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ ในบรรยากาศร่มรื่นสำหรับของฝากจากทริปนี้ เรามีแนะนำให้เลือกถึง 2 อย่างด้วยกัน 2 สไตล์ เริ่มที่สวนลุงดำลำพะเนียง ที่นี่เป็นสวนฝรั่งที่ได้มาตรฐาน ของฝากจากที่นี่เป็นสินค้าที่ได้จากการแปรรูปฝรั่งและกล้วยมากมาย หลายรายการเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบฝรั่ง ฝรั่งหยี กล้วยป๊อปไปจนถึงอิตาเลียนโซดาฝรั่ง ที่นี่ก็มีนะคะ การันตีด้วยเครื่องหมายรับรองมาตรฐานสินค้าครบครัน ให้ทุกท่านได้มั่นใจในคุณภาพ ส่งท้ายกันด้วยกลุ่มอ้อยแปลงใหญ่ ตำบลโนนเมือง ที่นี่เป็นแปลงอ้อยที่ได้รับมาตรฐาน GAP นำมาซึ่งผลผลิตจากอ้อยแปรรูปมากมาย เช่น น้ำตาลอ้อยแบบผง แบบก้อน ไซรัปอ้อย ไปจนถึงเครื่องดื่มแปรรูปจากอ้อยหลายรายการ และนี่คือทั้งหมดของทริป 2 วัน 1 คืน ทริปที่ 2 ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ